สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาจัดข้อให้ลูกค้านะครับ ก็ที่ร้านรับทำข้อเหวี่ยงยืดครอบถ่วงนะครับ งานฝาข้อเสื้อแข้งแคมเกนทุกชนิดเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็เขียนมาชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ลูกค้าประจำครับทำชักห้า ไวร้อยครับครอบโตนะครับผมตัวนี้ก็ กำลังอัดเหล็กครอบใส่ให้นะครับผมเหล็กครอบก็กลึงนะครับ แล้วก็มายัดใส่ให้ตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับเวลาตั้งศูนย์เคาะแล้วจะไม่ค่อยเป็นรอย นะครับเพราะว่า เราครอบค่อนข้างจะ แน่นเนียนดีนะครับ เหล็กครอบก็กลึงให้นะครับ กลึงก่อนใส่นะครับผมนี่ครับ กลึง taper ครับเวลาเชื่อมปุ๊บนะครับ น้ำเชื่อมจะไหลลงร่องนะครับผมทำให้นะครับรอยเชื่อมแน่นเหนียวนะครับ เวลาเปลี่ยนก้านเคาะนะครับเหล็กก็เหล็กแป๊บสเตนอย่างดีนะครับเคาะไม่ค่อยเป็นรอย นะครับนี่ครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่อัดเข้าแบบนี้เราใส่ครอบไปเลยนะครับมันจะมีช่องอากาศเวลาเคาะเหล็กจะยุบลงไปได้นะครับผม ตัวนี้ก็นะครับ ทำให้เวลางานลูกค้าเสร็จอาจจะไม่ได้ขนาดสมมุติกลึงไว้ร้อยสี่ นะครับลูกค้าสั่งโตร้อยสี่เคาะยุบไปเหลือร้อยสาม ร้อยสามครึ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันมีช่องอากาศเคาะเหล็กตัวนอกครับมันจะบุบเข้าไปทำให้ข้อเหวี่ยงไม่ค่อยสวยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ อัดข้อลงไปนะครับนี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืดนะครับต้องทำการครอบโตก่อนค่อยยืด ค่อยใส่ก้านนะครับผม เพราะว่าถ้าเรายืดแล้วมาครอบจะทำให้เราเชื่อมยากนะครับเพราะว่ามันจะใกล้ห่วงเห็นไหมครับ แต่ถ้าเนี้ยศูนย์เดิมชักเดิมยังไม่ได้ยืดนะครับครอบโตเชื่อมเสร็จปุ๊บยืดใส่ห่วงล้วงทีเดียวกึ่งเก็บเสร็จส่งนะครับผม ก็ ลูกค้ามาเต็มร้านแล้วครับ <laughs> ลูกลูกค้าตกปลานะครับผม เดี๋ยวอัดข้อเหวี่ยงก่อนครับ <laughs> ตอนนี้ก็นะครับลูกค้ามาเต็มหน้าร้านเลยนะครับ โหเพียบเลย วันนี้วันอาทิตย์ครับโรงกลึงไม่หยุดนะครับเปิดทุกวันนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ อัดลงไปแล้วนะครับ นี่ครับสังเกตว่าตัวนี้นะครับจะต่ำกว่าตัวนี้เพราะว่า ตัวข้อเหวี่ยงต่ำกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเชื่อมนะครับเราต้องกลึงเก็บกลึงนี้ทิ้งเหลือเนื้อข้อเหวี่ยงไว้ให้มากที่สุดนะครับนี่ดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เลยมาอย่างละหนึ่งมิลครึ่งนะครับ เอาไว้นะครับกลึงเก็บนะครับรอยเชื่อมได้สวยๆ นะครับนี่ก็เดี๋ยวจัดให้เสร็จเลยนะครับวันนี้ วันหนึ่งก็ทำได้สองตัวสามตัวนะครับผมอาทิตย์หนึ่งได้ประมาณยี่สิบตัวนะครับมากกว่านี้ก็ทำไม่ทันแล้วนะครับผม งานก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็ด่วนให้ทุกท่าน ด่วนให้ทุกวันนะครับผม ครับสวัสดีครับ ฮะ อ๋อ นี่ครับงานข้อรอเต็มเลย อันนี้ที่ยังไม่เสร็จนะครับครอบโต แล้วก็ที่ยืดเสร็จไปแล้วยังไม่ได้อัดก้านนะครับนี่ครับ เพียบเลย นะครับงานชุดอีกนะครับ ก็ทยอยลุยให้สนใจก็ส่งมาได้นะครับงานอะไรงานรถรถก็รับทำครับรถเต็มร้านเลยครับตอนนี้ ทำไม่ทันแล้วครับผม นี่ก็ชุดสี่วาล์วยังไม่ได้ทำนะครับผมวันนี้เอาสักสิบชุดก่อนนะครับ